สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาอยู่กับแนนอีกแล้วนะคะ กับ Frozenkiss Channel วันนี้เนี่ยแนนแต่งตัวมาเต็มยศมากๆนะคะ ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเกมอะไร ใช่ไม่ต้องเดาค่ะ เพราะว่า intro ขึ้นไปแล้ว วันนี้นะคะแนนอยู่กับเกม PUBG Mobile นั่นเองได้ยินมาว่าเขามีอัปเดต patch ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ที่เล็กลง งงใช่ไหมว่าเล็กลงยังไง ตอนแรกแนนก็งงนะคะ แต่วันนี้เนี่ยแนนจะมาเล่าให้ฟังสำหรับ patch หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเราสามารถลบไฟล์เกมที่ไม่ต้องการออกได้ โอ้เจ๋งไหม คือเกมสมัยนี้เนี่ยกินพื้นที่โทรศัพท์เยอะมากๆ แต่ว่าสำหรับเกม PUBG Mobile ตอนนี้นะคะ อัปเดตครั้งล่าสุด เราสามารถเลือกลบบางแผนที่หรือว่าบางโหมดเนี่ยออกจากตัวเกมได้ทำให้เกมมีขนาดเล็กลง ไม่เปลืองพื้นที่โทรศัพท์ ที่สำคัญนะคะ ภาพยังสวยแล้วก็ความสนุกยังเหมือนเดิม อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะลบแผนที่หรือว่าโหมดใหม่ออกได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นตามแนนไปที่ล็อบบี้กันเลย และตอนนี้แนนก็อยู่ที่หน้าล็อบบี้เกมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการลบทรัพยากรในเกมกันนะคะ เริ่มแรกมาเนี่ยเราก็เข้าไปเลยที่มุมขวาล่างของจอ เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดจะเห็นคำว่าดาวน์โหลด พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีทรัพยากร มีแผนที่แล้วก็ทรัพยากรแยกนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาลบแผนที่ที่แนนคิดว่าเราไม่เล่นกันดีกว่า อ่า แนนลบเชียร์ปาร์คแล้วกันทุกคน อุ้ย กดปุ๊บลบปั๊บ ได้พื้นที่มาแบบประมาณนึงนะคะ จากนั้นถ้าสมมุติใครไม่อยากจะเล่น map ไหนก็สามารถเลือกได้เลยสำหรับน้องที่มีพื้นที่โทรศัพท์ไม่ค่อยเยอะนะคะ เอาละค่ะ เท่านี้เนี่ยเราก็จะหมดกังวลในการเล่นเกม PUBG Mobile แล้ว ก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมกันนะคะ เดี๋ยวแนนขอแวะไปดู Royal Pass ของซีซั่นใหม่ล่าสุดซีซั่นสิบหก กันเลยดีกว่า แม่สวยงาม ไม่ใช่ตรงนี้ อ่ะ โอเค แนนเข้ามาที่ Royal Pass แล้ว โห อันนี้คือแค่เติมแบบ Elite เราก็จะได้ชุดแบบสีชมพูเป็น Metro Series เลยเหรอคะ อันนี้คือสำหรับผู้หญิงนะคะ เราก็ต้องเน้นของแต่งกายเป็นหลักนะคะ มีหมวกไก่กำหมัดเยอะมากนะคะทุกคน คือของมันต้องมีแล้วปะ ของมันต้องซื้อ อันนี้เป็นชุดอีกแล้ว Cyber Enforcer นะคะ กระเป๋า กระเป๋าสะพายพังไลโน่ น่ารัก โอเค ทุกคนแนนตัดสินใจได้ละ เดี๋ยวแนนจะซื้อนะคะ เพราะว่ามีกระเป๋าสวยค่ะ เราอัปเกรดพาสกันเลยดีกว่า ลดราคาจาก สี่พันห้าร้อย เหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้น คุณต้องการใช้ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย เพื่อซื้อ Elite Pass Plus หรือไม่ ตกลง รู้สึกสวยละ เรายังมีแบบเงินเหลืออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแนนอยากไปช้อปปิ้งชุดที่แนนแอบเล็งไว้ แนนอยากได้ชุดเซตบันนี่ค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะ เพราะว่าจะต้องสุ่มจากกล่องใช่ไหม <coughs> บาย ทุกคนว่าแนนจะได้ไหม <laughs> บอกเลยว่าการสุ่มที่ผ่านมาแนนแบบเกลือนะ เออ จะไม่ออกให้นั่นเลยเหรอ เข้าไปเลยดีกว่า นั้นรีบ <laughs> อันนี้คือเกลือไหมคะทุกคน ไปค่ะ ใส่เลยชุดใหม่ อุ้ย อันนี้โป๊อะ เดี๋ยวนะ แนนมีรองเท้านักเรียนเมื่อกี้ แนนแต่งตัวแค่นี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอคะ ทีมงานให้ผ่านไหมคะชุดนี้ <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวแนนจะไปเล่นเกมนะคะ ในโหมด เอ่อ Arena นะคะ เดี๋ยวแนนขอเลือกโหมดแรปเราจะไปเล่น Arena Deathmatch กันนะฮะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะ เพราะว่าไม่ต้องโดดร่ม เล่นเก็บแต้มนะคะ คือฆ่าหนึ่งคนจะได้หนึ่งแต้ม ทีมไหนที่คะแนนถึงก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะ สามารถตายเกิดได้เรื่อยๆนะคะ โหมดนี้เหมาะกับแนนมากๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยดีกว่า อันนี้แนนจะลองไปเฉิดฉายทุกคน ไป เฮ้ยนั่นชอบอ่ะ อันนี้นั่นลองปรับกราฟิกคือแบบสูงสุดนะคะ ภาพสวยมาก นั่นเป็นกอง support ดีกว่าอันนี้ ตามตูดหมายเลขสี่ไปทุกคนอุ้ยอุ้ยโดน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 ว้าว เฮ้ยทำเพื่อนเราเหรอ อ้าว อันนี้นั่นยิงติด <laughs> ยิงติดถัง อ๋อเจอคนแล้วเจอคนแล้ว อ้าวนั่นตาย เฮ้ยเกมนี้ตึงทุกคน สิบต่อเจ็ด เฮ้ยเขาทำช่ำเขาทำเป็นสไลด์ยิง เย่ โอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งยิงหนู <laughs> คนนี้คนเดิมอีกแล้วอะโดนแน่ มันจะไปตามล่าคนนี้ทุกคน มันจะไปตามล่าคนนี้เฮ้ย โอ้ยไอ้คนนี้อีกแล้วทุกคน ทุก <laughs> คนคนเดิมเลยอะ นี่ เข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง ข้างหน้าไม่สู้ทุกคน นั่นเจอทางที่ใช่แล้ว นั่นยิงจากข้างหลัง นั่นฆ่าคนจากข้างหลังนะเมื่อกี้ นันเจอทางที่ใช่แล้วทุกคน เราเข้าแบบทางด้านหลัง ทุกคนเมื่อกี้แนนยังแบบแนนว่าแนนเริ่มได้ละแนนเริ่มได้ละ เดี๋ยวเราไปต่ออีกเกม แนนเริ่มฆ่าขึ้นเยอะทุกเกมทุกเกมนะ เดี๋ยวมาดูเกมนี้กันอีกเกมดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเป้าหมาย เจอเป้าหมาย สวย เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ยเขาฆ่าเพื่อนเรา แนนซ้ำแนนซ้ำ สวย เฮ้ยทุกคน headshot อุ้ยนั่นได้ headshot ใกล้แต่ยังไม่โดนฮัลโหล อ๋อเอ้ยแต่เกมนี้สูสีอยู่นะทุกคน กระสุนหมดทุกคน อย่าแล้ว อย่าทำเขาเต็ง ไม่ เฮ้ย เพื่อนค่ะ นี่ไง โอเค โอเค เก็บว้าว สวย ขอบคุณค่ะ ลุย เฮ้ยทุกคนนั่นมาว่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ทุกคนตึงมาก เออเออเออตึงมาก ตึงมาก แต่ว่าเกมนี้แนนว่าแนนเริ่มแนนมีประโยชน์ว่ะทุกคน สวย ยี่สิบแปดต่อยี่สิบสองแล้วนะ เอ้ยเอ้ยมาหลบอะไรอยู่ตรงนี้ ตายไปดิ ตายไป ตาย ตายนะ ว้าว โอ้โอ้โอ้ชักปืนอ้าโดนยิงข้างหลัง แต้มตามเข้ามาแล้ว ฝั่งนู้นเขาเริ่มเอา สามสิบเอ็ดต่อสามสิบ อย่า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 แนนปีนขึ้นทำไมแนนปีนทำไมก่อนแนนปีนทำไม <laughs> มีคนลอก มีคนลอก มาดิ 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 รอ โอเคแนนว่า อุ้ยเหลืออีกห้า ตอนนี้ สามสิบห้าต่อสามสิบสี่ ตึงไปไหม ตึงไปไหม อุ้ย สวย สามสิบหกต่อสามสิบสี่ ตาย อ้าว ใครตาย ไม่ใช่ เขายังไม่ตาย สามหกต่อสามสี่ ทุกคน คน คนเมื่อกี้ คนเมื่อกี้ไปไหน เฮ้ย เขาถึกอ่ะ สวย สามสิบเจ็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกคนนึง อีกคนนึง เมื่อกี้ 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 สามแปดต่อสามเจ็ด อ้าว เพื่อนเราไปตายตรงไหน โอ้ย ทุกคน ทุกคน เกมนี้มันตื่นเต้น เกมนี้มันตื่นเต้น ตื่นเต้นเกินไป ตื่นเต้น อ้า ไม่ น่าจะไม่ตาย น่าจะไม่ตายเพิ่ม สามแปดต่อสามเก้า อ๋อ ไม่น่าเลย สามเก้าต่อสามเก้า ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย มาแพ้ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้สำหรับเกม pubgmobile ที่แนนได้ลองเล่นไป เรียกได้ว่า pubgmobile เนี่ยสวนกระแสเกมในยุคปัจจุบันสุดๆไปเลยนะคะ เนื่องด้วยเกมที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ แต่ pubgmobile เนี่ยสามารถลดขนาดไฟล์เกมได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเครื่องไหนๆนะคะ ก็สามารถกระโดดร่มได้แบบชิลๆไปเลย ที่สำคัญความสนุกยังเหมือนเดิม แล้วก็ภาพยังสวยเหมือนเดิมด้วยนะคะ ใครที่เคยกังวลว่า เอ้ย โทรศัพท์เราจะพอหรือเปล่าพื้นที่ เมมจะเต็มไหม ต่อไปนี้ไม่ต้องกังวลแล้ว สามารถกลับมาลงสมรภูมิรบได้แบบชิลๆ สำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับเกม pubgmobile นะคะ ก็เข้าไปติดตามได้เลยที่แฟนเพจ pubgmobile และใครที่อยากจะชวนแนนเล่นเกม พาแนนไปกินไก่ก็สามารถแอด ไอ ดี มาได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย